สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขนะคะ วันนี้จูจะพาเพื่อนๆมาชม เทพนิมิตกันเลยนะคะ เทพนิมิต วันนี้เทพนิมิต งามสมบูรณ์มากเลยค่ะ เรามาดูกิ่งของเขานะคะ เขาแตกมากี่กิ่งนะคะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดกำลังจะแทงหลอดอีกหนึ่งแล้วค่ะ เป็นแปดนะคะ เป็นแปดกิ่งแล้วนะคะ ใบสวยสมบูรณ์มากค่ะ ใบของเทพนิมิตนะคะ เขาจะคล้ายๆกับ ใบของเศรษฐีวินสันเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะมีลายจุดด่าง อยู่เต็มใบนะคะ ส่วนเศรษฐีวินสันจะเป็นใบ ใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นสีเขียวล้วนนะคะ ถ้าใบด่างก็จะเป็นด่างเหลือง แต่อันนี้เทพนิมิต ส่วนข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งของเทพนิมิตก็คือ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ข้อใบของเขานะคะ ก้านใบของเขา แล้วก็ใบที่โค้งงอตรงนี้นะคะ ใบที่โค้งงอตรงนี้ค่ะ ลักษณะเด่นของเขานะคะ คือเหมือนที่คอใบของเขาจะมีลักษณะโค้งตรงนี้เลยนะคะ ใบของเทพนิมิตค่ะ เทพนิมิตเขาบอกว่าเป็นไม้มงคล นะคะ เป็นไม้มงคล ถ้าเทพนิมิตสถิตอยู่บ้านใครแล้ว บ้านนั้นก็จะมีโชคมีลาภนะคะ เพื่อนๆถ้าชอบไม้มงคลนะคะ ลองหาเทพนิมิตมาปลูกดูนะคะ ปลูกง่ายค่ะ ดินสภาพดินยังไงก็ได้นะคะ เขาเกิดได้ทุกสภาพดินนะคะ นี่ค่ะ เราปลูกไว้ในกระถางเล็กๆค่ะ ปลูกไว้ในกระถางเล็กๆค่ะ เขาก็สูงแล้วก็แตกสาขาแตกใบเยอะเลยนะคะ และเราทำการทดลองนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู เราทดลองขยายเขาโดยการตัดยอดค่ะ เราตัดยอดเขาเลยนะคะ ตัดยอดทิ้งเลยค่ะ ตัดยอดทิ้ง เพื่อจะให้เขาแตกตามตุ่มนี้นะคะ เพื่อจะให้เขาแตกตามตานี่ค่ะ เขาก็จะแตกยอดออกมา พอแตกยอดออกมาแล้วเราก็ตัดยอดเข้าไปขยาย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า เราทำการทดลองไว้หนึ่งกิ่งนะคะ หนึ่งต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ต้นเล็กค่ะ ที่เราทดลองตัดยอดเขาทิ้งนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้นนี้ก็แตกใบออกมาสวยแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็ต้นเล็กนิดเดียวค่ะ นี่ค่ะ ต้นเล็กๆปลูกไว้ในกระถาง เล็กๆอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะ แต่นี่กระถางนี้ต้นใหญ่ กระถางนี้ต้นเล็กนะคะ เราก็ตัดยอดเขาตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ ตัดยอดเขาทิ้งเลยค่ะ ถ้าเราจะจะขยายแบบง่ายๆนะคะ ถ้าเรามีหลายต้นเราสามารถขยายวิธีนี้ได้เลย หรือว่าจะแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ เราตัดยอดแล้วยอดเขาก็จะแตกออกมานะคะ แตกออกมาหนึ่ง สอง สาม พอแตกออกมานะคะ เห็นเลยตานี้ก็จะแตกออกมาอีกหนึ่งนะคะ เราก็ตัดตรงนี้เลยนะคะ ตัดตรงนี้แล้วก็มาผ่า ผ่าตรงนี้เลยนะคะ ผ่าตรงนี้เพื่อเอาแยกลงกระถางเขาก็จะเราก็จะได้อีกสามต้นเลยนะคะสามหน่อที่กำลังแทงยอดออกมา เราก็จะขยายวิธีนี้ง่ายดีเลยนะคะ วิธีขยายแบบนี้ก็ง่ายค่ะ หรือไม่เราก็จะเอาต้นเขานะคะ มาตัดเป็นป้องเป็นป้องเป็นป้องไว้เลยค่ะ ตามตามตามตาเขานี่นะคะ ตัดไว้เลยค่ะ แล้วเราก็ไปวางไว้ที่ดินนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแทงราก แล้วก็แทงแทงยอดออกมานะคะ แต่เราลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ เราไม่อยากตัดเขาทิ้ง ค่อยๆตัดทีละทีละป้องละป้องเขาก็จะแตกออกมาลักษณะแบบนี้ ก็จะสวยงามเช่นกันนะคะ วิธีนี้ก็ทำได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบนะคะ เทพนิมิตนะคะ เราชอบเพราะว่าเป็นไม้มงคลที่เสริมโชคเสริมลาภนะคะ เขาบอกว่าเทพนิมิตสถิตณบ้านใครแล้ว บ้านนั้นก็จะมีโชคมีลาภได้ความเป็นมงคลด้วยนะคะ ค่ะ ได้พบกับความสำเร็จเป็นเทพแห่งความสำเร็จอีกต้นหนึ่งเลยนะ ค่ะ เพื่อนๆคะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วล่ะค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ค่ะ และขอขอบคุณทุกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปรวมถึงทุกๆการคอมเมนต์เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ